การหาคู่ต่างชาติด้วยการใช้สื่อออนไลน์ ใช้เว็บไซต์หาคู่คือ ไทยคิวปิด ดอท คอม ใช้แอปหาคู่คือ Tinder หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับสาระและความสุขจากคลิปวิดีโอคลิปนี้ ซึ่งเป็นคลิปที่ ยี่สิบ ค่ะ ขอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ท่านจะเห็นข้อดีของการหาคู่ต่างชาติออนไลน์ในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นานมาแล้ว เจ้าตัวความรักตัวหนึ่ง ได้ถูกปิดกั้นไว้ในห้องทึบ ที่ไม่มีแสงสว่างใดๆเลยสาดส่องเข้าไปได้ เจ้าความรักรู้สึกหงอยเหงามาก ไม่ว่าจะกี่วัน กี่เดือน หรือว่ากี่ปีผ่านไป เจ้าความรักก็อดทนรอใครสักคนเข้ามาในชีวิต มาช่วยเหลือเจ้าความรักให้ได้ออกไปโลดแล่นใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า เหมือนความรักตัวอื่นๆเสียบ้าง วันหนึ่ง ด้วยพลังที่แก่กล้าของท้องฟ้า อันมีหัวหน้าคือพระอาทิตย์ ได้ทลายประตูที่แน่นหนา ปล่อยให้ความรักได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างโลดแล่น เหมือนเพื่อนความรักตัวอื่นๆของมัน ท้องฟ้าและพระอาทิตย์ ย่อมโอบอุ้มคนที่รู้จักรอ ที่ไม่สร้างปัญหา คนที่น่าสงสาร หากเขามีจิตใจที่ดีงาม และพร้อมที่จะมีความรักแล้วล่ะก็ พลังงานเบื้องบน ย่อมมองเห็นและช่วยเหลือ ความรักรู้สึกดีใจมากที่ต่อไปจะไม่ต้องหงอยเหงา ขอบคุณท้องฟ้า ขอบคุณพระอาทิตย์ ความรักดวงน้อยดวงนั้น ตั้งใจที่จะมอบความรักให้แก่ผู้ที่มอบความรักให้มัน หากจะรักแล้ว รักใครก็จงรักเถิด ความรักประเสริฐ พริ้งเพลิดแสนหวาน วันหนึ่ง เจ้าความรักได้รับข่าวสารจากมวลหมู่ผีเสื้อในทุ่งหญ้าอันกว้างไกล ความรักกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการทำงาน ความรักดูแลดอกไม้ให้ผีเสื้อได้บินเล่น ความรักความรัก วันนี้แล้วนะ เจ้าจะได้พบชายคนหนึ่ง ในแอปหาคู่ Tinder ที่เจ้าได้สมัครเป็นสมาชิกไว้ เจ้าต้องมีเวลานะ พวกฉันจะมาบอกว่า ชายต่างชาติคนนี้ชอบไปเที่ยวเล่นที่น้ำตกเหมือนกับเจ้าเลย ข้ารู้นะที่เจ้าชอบไปพักผ่อนที่น้ำตก เพราะเจ้าชอบอากาศบริสุทธิ์ของที่นั่น และชายคนนี้ยังสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย ข้าหวังว่าเจ้าจะได้พบมิตรแท้เร็วๆนี้ เจ้าจัดสรรเวลาเจ้าให้ดีนะ เดี๋ยวพอถึงเวลา ข้าจะมาสะกิดบอกกล่าว ต่อมาความรัก ก็ได้พูดคุยกับชายชาวต่างชาติคนนั้น ผ่านทางแอป Tinder พรุ่งนี้แล้วสินะ ฉันจะต้องได้พบเขา ผู้ชายที่ฉันอยากได้มาเป็นมิตร ฉันหวังว่าตอนที่เราเจอกัน เราคงประทับใจซึ่งกันและกันนะ ฉันหนักอกหนักใจมากเลย ไม่ว่ากี่ครั้ง ต่อกี่ครั้ง ฉันก็ไม่เคยได้รับความสุขสมหวัง <sighs> รอมานานมากเลย เอาล่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันนัดพบนัดเจอ เพื่อที่จะพูดคุยกัน ฉันจะทำอย่างไรดี เอ การที่หญิงไทยจะพบชายตะวันตก เขาจะถนัดทักทายด้วยการไหว้ก่อนไหมนะ ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า ฉันเตรียมพร้อม ที่จะ shake hand จับมือสัมผัส เป็นการสวัสดีตามมารยาทชาวตะวันตกดีกว่า แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ผ่านไปด้วยดี เจ้าความรักซึ่งทำหน้าที่อยู่ที่จังหวัดกระบี่ของประเทศไทย ได้พบเจอกับชายชาวต่างชาติ ซึ่งมาท่องเที่ยวและทำงานพาร์ทไทม์ เขาเป็นชายชาวอิตาเลียน ท้องฟ้าและพระอาทิตย์ห่วงใยเจ้าความรักมาก พรุ่งนี้แล้วสินะ เจ้าความรักจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่า ข้ากังวลจังเลย ใช่ ข้าก็กังวล โอ้ พวกฉันลุ้นแทบแย่ กลัวพวกเขาจะมีปัญหากัน พวกเขาได้พบกัน ได้คุยทำความรู้จัก เมื่อทำความรู้จักแล้ว พวกเขาสัญญาว่าจะอยู่ร่วมกัน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน นับแต่วันแรกที่ได้เจอกัน หญิงไทยและชายอิตาเลียน คู่นั้นก็คุยกันทุกวัน รอเวลาอีกหนึ่งเดือนที่จะได้มาอยู่ร่วมกันค่ะ คนอิตาลีเป็นคนที่เทิดทูนในความรัก ยกย่องในสถาบันครอบครัว มีความผูกพันใกล้ชิดกัน เหนียวแน่น พวกเขาจะเริ่มต้นรู้จักกันด้วยความรักที่แท้จริง ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะไม่ยอมเปลี่ยนใจหลังจากนั้น พวกเขายอมรับการแต่งงานเพียงแค่ครั้งเดียว พวกเขาทะนุถนอมรักษาความรักให้มั่นคงยั่งยืนมากที่สุด เป็นไปตามหลักที่ได้รับจากศาสนจักร เป็นคำสอนหลักของศาสนา ฉันผู้ซึ่งคือเจ้าตัวความรักตัวนั้น รู้สึกโล่งอกที่ได้เจอชายหนุ่มที่มีภูมิความรู้ มีระดับการศึกษา และมีหัวใจที่เทิดทูน มีความเทิดทูนในความรักมั่นคงเพียงรักเดียว ฉันสัมผัสได้เมื่อออกไปไหนกับเขาสองต่อสอง เขาห่วงใยความรู้สึกของฉันมาก ขอบคุณศาสนจักรที่ท่านได้สร้างและมอบชายดีๆ ที่เทิดทูนความรักให้กับฉัน ฉันขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือฉันและเขาในวันนั้น ฉันรู้สึกว่าเขาประทับใจจริงๆ ฉันผู้ซึ่งเคยต้อนรับชายจากศาสนจักรที่มาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ที่ในบ้านจังหวัดสุรินทร์ พวกเขาดูสุภาพเรียบร้อยมาก เขาดื่มน้ำที่ฉันนำมารับรอง ในวันนี้ฉันได้เจอชายหนุ่มผู้ซึ่งเติบโตภายใต้ไอแห่งความรักของศาสนจักร ฉันจะดูแลเขาให้ดี ฉันจะปฏิบัติต่อเขาในฐานะคนรัก และสร้างความสัมพันธ์ให้ดีที่สุด ให้เขารู้สึกหายจากการคิดถึงบ้าน ให้เขารู้สึกอบอุ่น ให้เขารู้สึกว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนั้นมีคุณค่า โดยมีฉันเปรียบเสมือนพี่เลี้ยง และเขาเปรียบเสมือนผู้ที่ปกป้องดูแล และแนะนำสิ่งดีๆให้กับฉัน เราจะมอบสิ่งดีงามให้กันและกัน เราจะมั่นคงแน่วแน่ในความรักของเรา เราจะใช้เวลาพักผ่อน และเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของกันและกัน ให้ต่างฝ่ายต่างได้สัมผัสถึงสิ่งดีงามที่มีอยู่ เราจะตอบแทนศาสนจักรด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เราต่างฝ่ายต่างก็จะมอบสิ่งดีๆ และห่วงใยต่อครอบครัวของกันและกัน ในประเทศไทยและประเทศอิตาลี เมื่อศาสนจักรมอบชายหนุ่มที่ดีงามมาให้กับฉัน ฉันจะทะนุถนอมรักษาเขาไว้ ไม่ทำร้าย ไม่ทำลายเขาด้วยวิธีใดๆ ฉันจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับเขา ฉันจะสร้างสรรค์สิ่งงดงามให้ชีวิตของพวกเรา อีกไม่ถึง ห้าสิบ วัน ฉันก็จะได้อยู่กับเขา อีกไม่นานพวกเราก็ต้องอยู่ดูแลกัน ฉันทราบว่าเขาไม่รังเกียจฉันที่นับถือศาสนาพุทธ ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่าต่อที่ต่อชีวิต ต่อชีวิตจิตใจมากๆ ฉันมารู้วันนี้ว่าการที่คิดว่าฝรั่งสามารถมีคู่ครองได้หลายคนนั้นคิดผิด หลักการแล้วก็คือ ถ้าเขาสร้างครอบครัวกับใคร เขาจะไม่เปลี่ยนใจเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ หากท่านอยากมีคู่ต่างชาติโดยวิธีการหาด้วยสื่อออนไลน์ ดิฉันขอแนะนำว่าให้ท่านเขียนประวัติส่วนตัวหรือว่าโปรไฟล์ให้ดี ให้เป็นจริงที่สุด และอ่านแล้วดูมีคุณค่ามากที่สุด รูปภาพให้ท่านเลือกใช้รูปภาพที่มีคุณภาพ ดูสุภาพ การกรอกแบบคำถามในเว็บไซต์ออนไลน์หาคู่ ท่านต้องกรอกให้ถูกต้องจริงๆ แล้วผู้ชายดีๆ จะหาท่านเจอเองค่ะ ขอบคุณที่กรุณาเปิดวิดีโอช่อง YouTube Penpisut มิพิอาเช่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ท่านอย่าลืมกดติดตามหากท่านสนใจการหาคู่ออนไลน์ค่ะ ท่านดูมาตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะคะ ซึ่งบางครั้งอาจจะนูอาจจะนานไปบ้าง ท่านควรมีสมุดและปากกาไว้จด เพื่อที่จะได้โน้ตย่อไว้อ่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามหากท่านสนใจการหาคู่ออนไลน์ค่ะ ขออวยพร ให้ท่านสมหวังในการหาคู่ออนไลน์ ได้เจอเนื้อคู่ชาวต่างชาติ ที่ท่านหมายปองเร็วๆนะคะ.